มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านเขียงหมู ก็ได้ยินเถ้าแก่เขียงหมูตะโกนว่า เอาเล่เข้ามาเล่เล่เข้ามาเล่กินเนื้อบำรุงเนื้อกินกระดูกบำรุงกระดูก ผู้หญิงคนนี้ก็ได้หยุดฟังสักพักหนึ่งแล้วก็ได้คิดในใจนะ ว่าเอ๊สามีเราก็เพิ่งจะพรุ่งนี้เขาจะกลับจากเกาหลีแล้วนะ เราไม่ได้เจอเขาหลายเดือน เฮ้เขาก็คิดในใจนะ ถ้าจะบอกว่าสามีกลับจากซาอุมันก็เชยไปเนาะ สมัยนี้เขานิยมไปทำงานเกาหลีกันแล้วจ้า ผู้หญิงคนนี้ก็ได้คิดในใจว่าเอ๊ะพรุ่งนี้สามีฉันจะกลับมาแล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็เลยเดินเดินเดินไปที่เขียงหมู ไปยืนข้างเถ้าแก่แล้วก็กระซิบบอกเถ้าแก่ เถ้าแก่ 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 ขอซื้อ โลนึง ทุกวันนี้พี่ยังไม่รู้เลยว่า เอ๊ะผู้หญิงคนนี้เขาซื้ออะไรวะ ถ้าอย่างนั้นถ้าทุกคนฟังแล้วทุกคน รู้พอจะรู้ก็เม้นมาบอกพี่หน่อยนะว่า ผู้หญิงคนนี้เขาซื้ออะไรนะ พี่ก็ไม่รู้อะพี่ไม่รู้จริงๆ เอาจริงๆนะ พี่ไม่รู้จริงๆพี่ไม่รู้จริงๆนะอ้าวจริงๆ ใช่ว่าพี่นั่น <laughs> อ่ะวันนี้พี่ก็เลยจะมาชวนทำเมนูง่ายๆ มันน่าจะเหมาะกับการเป็นกับแกล้มมากกว่ากับข้าว วันนี้พี่จะมาทำต้มลิ้นหมูเนี่ยลิ้นหมูลิ้นหมูซื้อมาก็ล้างให้มันสะอาดล้างด้วยเกลือ ล้างด้วยเกลือเสร็จปุ๊บก็ตั้งน้ำให้เดือดใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เอาไปต้ม พอต้มผ่านไปสักสิบยี่สิบนาทีก็เอามันขึ้นมาแล้วก็ไปผ่าครึ่งมันเลยนะทุกคนผ่าครึ่งมันเลยมันจะได้สุกง่ายหน่อย ส่วนน้ำจิ้มก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดง่ายๆเลยพริกขี้หนูสวนกระเทียมไทยปนพริกแดงจินดาตัดสีนิดหน่อยตำแล้วก็ปรุงรสชาติให้มันเปรี้ยวเผ็ดแซ่บซูซ่า เสร็จปุ๊บก็มาหั่นซอยในเรียงจัดจานเลยจ้า กินกับน้ำลำไยมีฟองนะ แซ่บนัวไม่กลัวใครเลยจริงๆ คลิปมันก็จะดูมืดๆคืออึมครึมหน่อยนะ เพราะว่าจังหวัดลพบุรี แทบทุกวันนี้แทบจะไม่มีแสงแดดเลย เพราะฝนตกแทบจะวันเว้นวันแสงแดดแทบจะไม่มีเลย มันก็เลยจะเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละ อึมครึมอึมครึมขนาด พี่ใช้ไฟช่วยเลยเนี่ย เนี่ยแหละจ้าวันนี้จะมาชวนทำเมนูง่ายๆ ต้มลิ้นหมูกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยดีนะ ใช้เวลาต้มก็ไม่นาน ต้ม ก็ไม่นานนะ ต้มสักพักใหญ่ๆอยู่เหมือนกันแหละ เห็นไหม ง่ายไหม เมนูนี้ เหมาะที่จะเป็นกับแกล้ม นะ กินกับแกล้มหรือกินกับข้าวก็ได้ แค่นี้นะจ้า มาชวนทำเมนูง่ายๆ